สวัสดีครับตอนนี้ผมติดอยู่ที่รถนะครับหน้าบ้านตัวเองนะครับตอนนี้มาชมบรรยากาศครับพายุฤดูร้อนถล่มอำเภอหนองสูงนะครับตอนนี้ หลังจากที่ไม่ได้ตกเมื่อวานครับวันนี้เขาจัดเต็ม มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบนเพดานรถผมด้วย โอ้โห ทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่าตอนนี้เสียงเป็นเสียงตายมากเลยตอนนี้ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย ต้องเป็นลูกเห็บกันแหละ เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับคงจะเป็นลูกเห็บ นะครับชมบรรยากาศครับตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ก็ไม่กล้าลงครับตอนนี้ รอให้ฝนซา สักนิดนึงก่อนนะครับ นี่นี่ลูกเห็บลูกเห็บลูกเห็บนี่ลูกเห็บนี่ นี่ลูกเห็บนี่ มันค้างอยู่ นี่นี่ลูกเห็บมันอยู่นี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 ่ มันค้างอยู่ที่ปัดน้ำฝนนี่
ไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่
มันไม่ได้เป็นไหม
ไม่เห็นเป็นเม็ดอะไรนี่เป็นเม็ดอยู่นี่นี่
มันเป็นอันนี้ หยดน้ำอะนะ
ตอนนี้ครับน้ำก็เริ่มระบายไม่ทันนะตอนนี้น้ำเนี่ยประมาณถึงข้อเท้าตอนนี้ นี่ครับลูกเห็บครับลูกเห็บ เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ใช่